ก็ได้ข่าวว่าช่วงนี้เนี่ยน้องๆใกล้จะเปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมครับพอดีว่าผมก็ไม่รู้ไงว่าน้องๆเนี่ยเปิดเทอมกันวันที่เท่าไหร่ก็ถ้าเกิดใครเปิดเทอมวันที่เท่าไหร่ก็สามารถเม้นบอกกันได้นะครับเผื่อแบบว่าผมจะได้เปลี่ยนเวลาลงคลิปอะไรอย่างงี้ไงเวลาทุกคนเลิกเรียนแล้วเนี่ยผมก็จะลงคลิปเวลาที่ทุกคนเลิกเรียนแล้วทุกคนกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็จะได้มาดูคลิปของผมกันนะฮะโอเคครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผลที่หลายๆคนลืมมันไปแล้วนะฮะหรือว่าแทบไม่มีใครเล่นเลยนะฮะนั่นก็คือผลกาวิตี้นั่นเองทุกคนก็นั่นแหละครับทุกคนผมไม่เคยเห็นมีใครมาเล่นเลยนะฮะก็ได้ข่าวเหมือนว่ามันก็ปรับมาเมื่อไม่นานในนี้ด้วยนะทุกคนเหมือนจะปรับ skill X ให้มัน เนี่ยให้มันไวขึ้นด้วยนะฮะโอเคเลยวันนี้จะมาลองเล่นกันโอเคนะก็ก่อนจะไปดูกันนะทุกคนถ้าเกิดว่าใครดูถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์หรือว่าใครเข้ามาดูใหม่นะฮะแล้วยังไม่ได้กด
Okay.
sub หรือว่ากดติดตามก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็จะเล่นเป็นประจำของผมเลยก็คือเป็นหมัดก๊อตที่เล่นได้ทุกผลแล้วก็เป็นผลกาวิตี้นะฮะแล้วก็เป็นหอกสไปกี้แล้วก็กีตาร์บุ๊กนะผมทุกคนโอเคก็ตอนนี้โอ้โหทุกคนมีค่าหัวยี่สิบแปดล้านสิบเก้าล้านสิบเอ็ดล้านแปดล้านนะตอนนี้ อะไรอะกูไม่เอ๋อทุกคนก็ผมจะบอกอย่างหนึ่ง <laughs> ขอนิดนึงขอนิดนึงนะก็คือว่าผลกาวิตี้เนี่ยผมเล่นไม่ค่อยเป็นหรือง่ายว่าเล่นเล่นไม่ไม่ไม่ค่อยเก่งเลยก็ได้ทุกคน ร้าน KHANTHEP บริการจำหน่ายบัตร Roblox gift card ราคาถูกและยังมีบริการกดผลกด game pass และไก่ตันราคาถูกแถมไก่ตันเขายังมีให้เลือกตั้งแต่ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ถึง วี สิบเอ็ด กันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวไม่ได้มีดีแค่นี้ KHANTHEP ยังมีบริการรับเติมเกม อาร์ วี พับ จี Free Fire และอื่นๆอีกมากมายหากท่านใดสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับโอเคตอนนี้ข้างนอกมันจะมีการบวกกันอยู่ทุกคน
Okay.
combo ผมก็ได้ดูดูมานิดหน่อยแล้วนะ เฮ้ยโดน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 ทุกคนโดนโดนโดน มาดิ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง มาดิเฮ้ยไม่โดน เฮ้ย เฮ้ยทุกคนโดนโดนโดนกูตายตาย นี่ไงทุกคนผมบอกเลยว่าเล่นยากมากนะครับสำหรับผลกาวิตี้สำหรับผมนะแล้วตอนนี้มี เฮ้ย มีคนอยู่ข้างนอกมาดิ เฮ้ยพระผลพระโอ้โหเผาปลาด้วย เฮ้ยผลพระสองคน อืม มานี่ โอ้โหทุกคนมาเล่นยากแล้วแบบโอ้โหเจอผลพระกูตายตายตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ ใจเย็นใจเย็นเออ โอ้โหผลพระแม่งดูดิน่ะโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โหดูสภาพมันทุกคน โอ้ย อืม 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 พระโคตรถึกเลยดูดิเลือดมันแทบไม่ลดเลยอ่ะคืออะไรวะเกินไปบางทีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูดิพระมันเลือดไม่ลดเลยเว้ยคืออะไรวะทุกคนไม่ใช่ละไอ้นี่มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนตายโง่ เฮ้ยมันถึกมากเลยนะเว้ยทุกคน เอ้าแล้วอันนี้มันไม่ได้ด้วย เฮ้ย โอ้โหกูตายตายกูจะตายกูจะตายจะตายจะตาย โอ้โห เฮ้ยทำไมเรื่องมันไม่ลดเลยวะทุกคนดูดิเรื่องมันเต็มตลอดเลยอ่ะมันลดแล้วมันก็เต็มมันลดแล้วมันก็เต็ม อะไรของมันวะคืออะไรอ่ะเอาอันนี้ก็ได้มะมึงใครเนี่ย มึงใครไปไหนมันจะตายแล้ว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  อืมมึงมึงจะไปไหน มึงจะเอ้ย มึงจะเอ้ยไปไหนวะทุกคนเฮ้ย โอ้โห ดูมันหนีทุกคนเกินไปปะ อืมมึงไปไหนมึงจะไปไหนหืม มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนนี่แน่นี่แน่ตายแค่นั้นแหละ ยังไม่ได้ใช้ผลฆ่าใครเลย <laughs> โอ้ยจริงแต่แต่จริงๆมันแรงนะทุกคนผมบอกไว้ก่อนเลยว่า skill อุกกาบาตมันอะโคตรแรงถ้าโดนนะ ถ้าแบบไม่ใช่พระเหมือนไอตัวเมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้โปชัวร์แม่งโดนเท่าไหร่เลือดแม่งก็ไม่ลดแม่งโปเว้ยทุกคน มาดิ มาดิเอ้ยไอ้แค่นี้กูยังไม่โดนเลย ผมจะ combo ไว้ทุกคนผมเลยพยายามที่จะแบบว่า skill C ก็ที่แม่นให้โดนนะ อืม อืมอืม โอ้โหไม่โดน เฮ้ยแม่งมั่วหมดแล้วตอนนี้โอ้โหใครเป็นใครบ้างวะเนี่ย อืม มึงจะไปไหนเฮ้ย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 อืมแปลงร่างไอ้นั่นไปไหนแล้วล่ะไอ้ตัวจะตายเมื่อกี้ไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมันจะตายแล้ว มานี่ มานี่ ไปไหนเรียบร้อยตายเฮ้ย ไอ้เนี่ยตายแล้ว อุกกาบาตไปแดกตุ่ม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 ตายดูดิอุกกาบาตโคตรแรงเมื่อกี้โดนไปดอกเดียวมันตายจริงๆแล้วทุกคนถ้าเกิดใครเล่นเก่งๆนะผลกาวิตี้ผมบอกเลยโคตรแรง มึงจะไปไหนเฮ้ยไปไหนละ อืม ไปไหนตายโอ้โหไม่ได้เข้าหัว เฮ้ย ขอไปก่อนแล้วจ้าอุ๊ยจะตาย อืมล้าไปดิหนึ่งหนึ่งช็อต แล้วพอดีด้วยนะไปนะเอ้ยไม่โดนอีกแล้วทุกคนผม skill C ไม่เคยโดนเลย เออล้าล้าอีกแล้วได้อีกแล้วทุกคนมาดิ นี่ไงโดนโอ้ย skill พลาดทุกคน นี่ใครวะไอเนี่ยตายไอเนี่ยตายแล้วอืมมานี่ มานี่อืมไม่โดนอีกแล้ว มานี่ มานี่ อืมโดน ปึ๊บอุ้ยมันหายไปไหนวะ นี่ไงตัวนี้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  ทุกคน มึงไปไหน ไปไหน เฮ้ย เอ้าผิดตัว อืม ตาย นี่ไงทุกคนผมเจอบั๊กของผลประตูละนี่ไงงงเลยเป็นไงทุกคนถ้าเกิดจำไว้นะถ้าเกิดเราเจอคนเล่นผลประตูเรามี God Human นะฮะคือเหมือนจะเป็นบั๊กอะไรอย่างหนึ่งคือมันจะตายเลยอะแบบว่ามันอยู่ในโลกประตูเข้าใจไหมทุกคนมันอยู่ในอันนี้ประตู skill X หรือ skill อะไรมันนี่แหละที่มันอยู่แป๊บหนึ่งอะแล้วมันจะ warp ออกมาแล้วกด skill C ค้าง God Human ค้างมาเลยเว้ยแล้วเราก็รอเล็งมาเลยพอมันออกมาปุ๊บเราเอาให้โดนมันจะตายเลยเว้ยทุกคนไม่ใช่สิมันมันน่าจะเป็น skill นั้นเว้ยทุกคน skill ที่ skill skill Z อะเออที่มันที่มันทำ damage เราได้ถึงกับ what เลย <laughs> ถึงกับ what เลยถึงกับ what เลยนะทุกคนโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็ถ้าเกิดว่าช็อตแรกๆโชว์ความโง่ไปเยอะขนาดไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนซึ่ง ก็นั่นแหละคนเล่นไม่ค่อยเป็นนะทุกคนผลเนี้ยผมขอพอแล้วผลนี้เล่นยากเกินนะโอเคทุกคนอย่าลืมบอกกันนะว่าเปิดเทอมวันไหนบ้างโอเคก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมฝากติดตามชมกันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ See you again next time ครับผมบ๊ายบาย
I stay alive 今は一人闇をさまようだけ。それ以外。